บวกไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดู
บวกไป
เจมิตามไปเลย
บวกไป
Suffer as I have
ตามไปเลย
บวกไปบวกไปเออบวกไปเออบวกไปเออเออเออบวกไปที่อยากบวกเลยเออ ตีนไก่ ตี
ประเด็นคือแทงมันไม่มีใครโผล่มาเลยเว้ย
ไก่
คือรับลึกมากอะแล้วแบบมองไม่เห็นเลยว่าใครอะ
เออไอ้เหี้ยกูปล่อยบอลไปยังไม่โดน damage เลยอ่ะ
อ๋อแจ็คเกิลควีนรับลึกมาก แย่แล้วแล้วกูไม่หยิบซิกมามาเพราะกูนึกว่ากูเจอไลฮาร์ดกูเลยไม่หยิบซิกมามา เวละแล้วเจอบาชันด้วย ต้องมีคนกดมันหน่อยอะ ตอนรถมาแล้วตอนรถมาแล้ว ก็กันได้นี่หว่าเออถ้าไม่เข้าเลย
ใช่มันยิงแทบไม่เข้าไง
เออเพิ่งรู้น่ะ
พูดถึงเปิดนะ
ต้องไปกดพวก support ละ เมอร์ซี่จะตายแล้วว่ะโบดึง
เบสเบส
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เบสเบส
โอ้ยแก๊สหมดแล้วค่ะ
ได้อยู่ แคตตาลิงแล้ว
แก๊สหมดแก๊สหมดกูบอกแก๊สหมด โอ้ไอ้เหี้ยใครยิงอะไรนักหนาโป้งเป้งโป้งเป้งว่าไอ้เวีย
ไอ้เบสวิ่งต่อยวิ่งต่อย
ไม่มี
ต่อย
ไม่มีต่อย
โอ้ย
มาแล้ว
เหี้ยเอ้ย ยัดจังหวะเนี่ย
อือ
คือจังหวะที่ต่อยกูแบบพอดีอะออก
อือ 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 แล้วมึงจะทำไมแล้วมึงจะทำไมแล้วมึงจะทำไม กูเล่นละครอินเดียกับมึงทั้งวันยังได้นะจังก็คุย
หลับไป
ซัฟเฟอร์พร้อมแล้ว มาซี่ตาย
ตายแล้ว เขาตายแล้วเหมือนกัน
<laughs> ตอนแรกบอกได้ทั้งวันไม่ใช่เหรอ
หมายถึงกับจังก็คุยนะได้ทั้งวันแต่เมื่อกี้โดนบัตชั่น
อ๋อ <laughs> บาชั่นใครจะได้ทั้งวันอะ
เมื่อกี้โดน บัตชั่นกูได้ประมาณแบบ2 วิพอ
โอ๊ยกระตุก
จบ
ไอเวสหลังไอ้เหี้ย
จะก็ควีนน่ะเหรอเห็นแล้ว
เออ ติด
Because you everything
เวสไม่ได้
บวกปะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดู
บวกปะ
เจมิตามไปเลย
บวกปะ
Suffer as I have
ตามไปเลย
บวกไปบวกไปเออบวกไปเออบวกไปเออเออเออบวกไปที่อยากบวกเลยเออนั่นแหละ
สวย
ดันให้นะ
เล่น เล่นมอยล่าเพื่ออะไรกดอันตีเพื่อ heal นี่แหละไอ้เหี้ย
ก็ใช่ไงมันก็ต้องทำงั้นแหละมันถึงแรง
บวกไปบวกไป บวกไปเลยเออบวกไป
ไอเวสไอ้เหี้ยไอเวส
ควาได้ มึงจะตกใจอะไรแล้วมันตีกูไม่โดนเลยจากก็ควีนอ่ะ
ไม่เป็นไรถึงโดนก็ยังมีกูอยู่กูมีทั้งบอลกูมีทั้งแก๊ส
ไปดูตูด กูจะไม่ดันรถนะกูจะไปดูตูดวิดีโอ
ดันก่อนเลยฝัด
เชี่ยมันดูตูดนะเงาโค้งของมัน เบื่อแข็ง
ได้โปรดอย่ายืนเฉยๆไม่สนับสนุนให้คุณยืนเฉยๆในขณะที่ศัตรูมี sniper
สุดมาที
เทปแกงคู่อะ
ซึ่งมึงจะทำตัวให้ใกล้ตายตลอดเวลาไม่ได้ปะวะ
ไอเกจิอะ
เออ โอ้ยเหี้ยสับสอง
เกจิมันไม่เป็นนี่หว่าไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ฮะอะไรนะ
เกจิไม่เป็นเหี้ยเปิดดาบตอนโดนอนาห้ามฮิวอยู่
โอ้ปัญญาอ่อนเฮ้ยเอ้ย
น่าเบื่อ
เปลี่ยนไปบาชั่นละไม่ไหว อุ
อืม้
ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยขอดูตูดวิดีโอหน่อย ฮาร์ดขยับเยอะๆกูชอบ
ไม่สนับสนุนให้ sexual ฮาราจูกุ character นะคะ
<laughs> ชอบอ่ะ
ไม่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 
แล้วหยิบบาชั่นหยิบอะไรซิกมาไอ้ยหยิบอะไรฮาร์ดมานะถามจริง ฉลาดดีหรือเปล่า
ไม่สนับสนุนให้ sexual ฮาราจูกุตัวละครนะคะแต่ว่าจ้างคอมมิชชั่นให้วาดโปให้ได้ค่ะ
เวท ชนะทางต่อยมาเลยไอ้เหี้ยอะไรนะต่อยมัน
รอแป๊บนึงกูไม่มีเลือด
เปิดมาต่อยมัน
โอ้ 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 กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
<laughs> นวดแป้งบัดไฟนวดแป้งนวดแป้ง
กูฮิวอยู่ กูฮิวอยู่
อย่าไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีฮิวอยู่
Suffer as I have
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยซับทุกคนฮิวมึงอยู่
รับ
โทษทีผมไปปลุก
เป็นคำพูดที่สื่อได้หลายอย่างนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวซับทุกคนฮิวมึงอยู่
อ๋อยายหนู
กูกลัว
รอไปก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดินไป
เรียบร้อยจำ มึงเลิกทำตัวเองให้ใกล้ตายได้ไหม
แม่งโคตรกากเลยเฮียดาต้า
ชอบคำนี้ว่ะ ยังนะยังไม่เปลี่ยนอะไรฮาร์ดออกนะฮะยังไม่เปลี่ยนนะ
โอ้ยเป็น
แล้วอะไรฮาร์ดยกโลกตอนพระเจ้าอันติเหมือนกันได้เหรอวะ
ชีวิตโอ้มึงไงโอ้ย
หัวกู
ไอ้เหี้ย hammer down กูเกือบตายอันนะ
Did you see your error?
มึงคิดว่ามึงเก่งมากไอ้สัตว์นิ้วมึงเก่งมากเฮ้ยเว้น
ไอ้เหี้ยกูยิงหลับไม่โดนเลยตาเนี้ย ไอ้เหี้ยกูค่าคลิปเป็นเปอร์เซ็นต์กูยิงหลับโดนแค่13%อะ ตานี้กูยิงหลับโคตรวืดอะ
ดันจบได้ยัง
โอ้ยดีว่าไม่ไหวว่ะไม่มีเลือดว่ะ
ไอ้เหี้ยเราจะจบแล้วนะทำไมเราไม่จบวะ
มันมีพวกแบบว่า แมลงสาบไม่ตายนะโถบาลาอยู่ อ่าหยิบซิมได้ไหมอ่ะ
ซิเมเทียเหรอ
มันมีดีว่าน่ะ
ซิเมเทียคือตัวไหนวะ
ซิมเมต้า
อ๋อซิเมเทีย
ซิไม่ตา
มันน่าจะดูดลูกบอลกูแบบจุ๊บ อิ่ม
ต่างโลก
ใช่
การโลกไก่ไก่ ซัฟเฟอร์พร้อมละ
คุณกลางโล่ด้วยน่ากลัวมาก
ไปเปิดเลย
แป๊บนึงนะ
อ่ะไปไป
ซัฟเฟอร์แอสเซทแหละ
ไป ไปไปไป ไป อ้อไอ้เหี้ยกูเจ็บอ้อฮิวฮิว ฮิว แก๊สหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูแก๊สหมดไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรจบแล้ว
กิน กำลังจะบอกเลยกินมันม่วงแป๊บ เราลองเปลี่ยนตัวกันได้ไหม เราลองเปลี่ยนตัวไหม
ฮะ เปลี่ยนตัวไม่เอาดิเอา
เล่น
คอมเมื่อกี้ดีแล้ว
เล่นตัวละคร เล่นตัวละครที่ไม่เคยชนะมาก่อน
ไม่คอมเมื่อกี้ดีแล้วอย่าเปลี่ยนเซียต้าฮิวไม่พอ คอมเมื่อกี้ดีแล้ว
ซันไปแพ็คคู่
พ่อมึงใครกูจะยืนยังไงน่ะได้มึงเอาแพ็คคู่แค่นั้นมา
ฮะ
มึงเห็นใจแท้งหน่อย
ซินยาต้ากับพี่บัวกูถามว่าแท้งยืนยังไง
เอาลมณ์เหมือนยูเซซ่ากับบิเจ็ตมาสัตว์อยู่ไม่พอ
ไอ้เหี้ยตาดิ
15%ไม่พ่อยไม่พ่อยอะไรไม่พ่อย
ตัด acceleration แล้ว
มันยกมือไหว้ไอ้เหี้ยไม่นับมัน เหม็นขี้หน้า
ก็เกมนี้มันไม่มีการยกมือไง Because you everything โซเจนไม่ตายเฮียมันมีเลือดแบบรีเร็วรีเร็วมากอะ
โอ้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 ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนใกล้ตาย
เอาหลุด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  มีซัมบ้านะ เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้พี่ทั้งลูกบอลทั้งฮิวแก๊สของ
ไม่เมื่อกี้ซัมบ้ามันแฮกนะ
พี่
ไม่มีเลือดเล่น
อ๋อ
มันโดน damage อะไรขึ้นอะมันเลยยืนไม่ได้ก็เลยบอกให้อยู่หน่อย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นโง่อะ
แก๊สหมด
ซัมบ้าที่แบบไม่วิ่งมาตุ๋ยนะ
คือการจะบอกว่าแก๊สหมดความ
ถอยนะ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 
คือถ้าซอมบ้าเล่นแค่แนวหน้าอย่างนี้ก็ได้อยู่
ไอชิบหายละ
เฮ้ยไอ้ฮาร์ด ฮะ
ต้องปล่อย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 ทำอะไรไม่ได้
ลงมาลงมา ลงมา
ไม่มีของอ่ะดิ
ยัด
พี่แบทไปเปล่า
ยัดแล้วต่อยเอา
ไม่มีรีกูดาวอยู่มึงจะแบทตอนนี้ต่อยกูหมดพอดีอ่ะ มันที่ตาย เขาหลังตันออกมาไม่ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูยิงหลับว่าวโคตรเยอะอะ
โอ้แฮกตูดกู โอ้แฮกตูด
จบแล้ว
เปลี่ยนตัวเลยก็ได้ฮัทไม่น่ายินบัตรละ
คุย
อาร์เมเลชั่นพร้อมแล้ว
กูกลับมาละกูกลับมาละหลังจากเม้มไปนาน
มิมอะไรอ่ะเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้มึงอะเปลี่ยนตัวนี้
ปากไอ้อะเป็นปาก
กูเล่นวิดีโอกูต้องเม้มเว้ยไม่งั้นไม่โหดเว้ย
เปลี่ยนตัวดิ ยิงไม่ได้อ่ะวีไม่ได้ ตัวลงทันปะวะ
โดดไปเลย
ทันทันทันมาดิ
โยโย่
โอ้ยหลับพอดี ไม่ไหวว่ะสวยซัฟเฟอร์แอสครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ต้องห่วงฮิวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เอา เฮ้ยทำไมมันดันรถได้อะ
นั่นดิเรียบอยู่ไม่ใช่หรอ
กิบออกรถงาน
อ้อพอดีเหรอโทษ
จังวีหลัง
จังหวะแบบนี้
ไอ้เหี้ย
จังวีหลัง
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ถอย บ้านมัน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 
กลับเลยกลับเลยสู้หน้าบ้านไม่ไหว
เสียเวลาเสียเวลาถอย
ไหวอยู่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 ถอยไปถอยไปถอยไปพุ่งหน่อยไปพุ่งหน่อยไปพุ่งหน่อย
เออเนี่ย
อย่าปั๊ม
พุ่งหน่อยไปพุ่งหน่อยไปพุ่งหน่อยไป
ปั๊ม
เบสไอ้เหี้ย
แต่ก็ควีนดึง
ไอ้เหี้ยกูเป็นสตาร์
หาซัมบ้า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 โดนหาซัมบ้าโดนมันมาแล้ว
ถอยอยู่ไหนมันอยาก
กลับ
ไม่เป็นไรเก็บตรงนี้
ยิงหลับมั่วมากตอนนี้กูยอมรับ
หมดแล้วเนี่ย
หายชิบหายเปลี่ยนตัว
ชอบเพราะว่าตอนกูไว้นี่หมดเลยออกเอ้ย
เหี้ยแล้วกูยัดหน้าโดนไปแล้ว
ชอบเพราะว่าตอนที่กูต่อยหมดตลอดเลยอะ ต้องเปลี่ยนแล้วว่ะโอริสาแล้วกัน
ดาตามดาต้ามึงกากอย่างวะเฮ้ย ไปหยุดรถ
เอ๊ะฮิวกูนับเป็น damage ด้วยเหรอ
เดี๋ยว the fuck
ก็เมื่อกี้ยิงฮิวใส่รั้วแล้วรั้วแตกอ่ะ ความหมายก็คือฮิวกูเป็น
เบสลง
damage
ตัวเช่นสวย
กูมาช่วยฮาร์ดเฉยๆเมื่อกี้ไม่งั้นเดี๋ยวฮาร์ดมันร่วง
เมอร์ซี่อ่ะเมอร์ซี่แบบ เออ เมอร์ซี่
เขาเซฟ
ต้องมีคน
เซฟ
แตะต้องมีคนแตะต้องมีคนแตะต้องมีแตะต้องมีคน
เปิดไวเซอร์ไม่ได้เหี้ย
คอมบ้า
แตะรถไว้
คอมบ้าข้างบน
ต้องมีคนแตะรถไว้มันมีซัมบ้า
เปิดไวเซอร์ไม่ได้เหี้ยจริงเหรอวะ
มันต้องมีคนแตะรถไว้มันมีซัมบ้าเดี๋ยวแม่งไอ้นี่อีกเนียนอีก
แต่ให้อยู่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 
แต่ไปแล้วแต่ไปแล้วอย่าออกนะอย่าออกนะ ไม่ไหวบอกเดี๋ยวกลับไปให้
เหี้ยมันเปิดไวเซอร์ไม่ได้เหี้ยไงต้องให้มอยร่าฆ่าให้เหรอวะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อุ้ยไม่มีเลือดที่จะโดนแบบ
ต้องให้มอยร่าฆ่าให้เหรอวะ
อ๋อโดนแฮกโดนแฮกโดนแฮกโอ้ย
ได้แทงแล้วได้แทงแล้วได้แทงแล้วได้แล้วได้แล้ว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เคลียร์เมอร์ซี่หน่อยเคลียร์เมอร์ซี่หน่อยอย่าเมอร์ซี่
แต่ฮิวเหลือคนเดียวนะแต่ฮิวเหลือคนเดียวนะ
อะไรก็มีดอกทองไอ้สัตว์พี่มีเกาะทองครับน้อง สามารถแฮกกูอยู่นี่ แต่ตายห่า มันไปไหนแล้วไม่รู้ มานะ ตาบ้านนี่ เมอร์ซี่เกาะแล้วแม่งเห็นเป็นเส้นเลยอ่ะปัญญาอ่อนที่แบบเมอร์ซี่เกาะซัมบ้านเนี่ย กูหลับตัวกูสัตว์อันนั้นอยู่ซ้ายอันนั้นซ้ายอันนั้นซ้าย
มันยังไม่ออกไปหรอกปล่อยไป
มีอันติอยู่มีอันติ
สัตว์เอ้ยเอากัน
เอาประคับประคาดก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมอร์ฟี่ยิงกูไอ้เหี้ย
มันจะเอากูมันจะเอากูลง มันมีนาโนอ่ะ
เมอร์ฟี่มันเปิดตียิงกูเลย
ต้องปล่อยว่ะรอบนี้ต้องปล่อยจริงว่ะ เราเก็บไว้ติดไปไฟท้ายก็ได้ เส้นตรงนี้อย่าปล่อยเข้าหน้าบ้านนะปล่อยเข้าหน้าบ้านอะไรไม่ได้นะ
ไหนก็มาก็เล็บไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกูจะจ่ายอันตีเดี๋ยวรอไอ้นาโนมาแล้วบอกนะนาโนพร้อมแล้วบอก
อ๋อมัน
กูจำไม่ได้
ได้
ขอสักคน
นาโนเจนวิทอะ
นาโนเดี๋ยวกูรวบไปแล้วเดี๋ยวไอ้ฮาร์ดติส่วนนะอติพร้อม
เดี๋ยวมา ไอ้ล็อกตีสิเหี้ย
ไม่กูจะไม่กูเก็บไว้
ดูเรื่อง มันไม่รวมมาดิมันกระจายหมดเลยอ่ะอย่าเพิ่งกระจายหมดเลยกระจายหมดเลย
พร้อมแล้วพร้อม เออ
3 2 1ให้มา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 มา เชี่ยมันไม่ตาย
มึงรีบไปไหนไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษ
รีบพุ่มจังอะ เจนนี่มึงรีบพุ่มจังวะ
โทษโทษตัดใจผิดตัดใจผิดโทษโทษ แทงเขาตายแทงเขาตายมันที่จะจบมันที่จบ ไปไหนฝัดไปไหน
โอ้ยเหี้ยซัมบ้าจะฆ่ากูแต่ตัวกูฆ่านะโอ้ อ๋อเหรอ
เออ
นี่อยู่นี่
เสียเวลาทุกไอ้เหี้ย
ขาเกิด
เดี๋ยวบัชชั่นใครอะบัชชั่นเราเหรอ เรายังมีบัชชั่นอยู่อีกเหรอเกมนี้ ได้ซัมบ้าให้กลับบ้านแล้ว โดนหลับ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  ซัมบ้าอยู่นี่อยู่กู
โหมันเอาหัวกูไอ้เหี้ยมันเปิดเอากูแบบ
ไม่มีรางไม่มีรางไม่มีรางเพิ่งปาไป
เบสเบสถอยมา
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่ โดนหลับตื่นแล้ว สวย
เหี้ยดาต้าเลือดอย่างเยอะตายอย่างไว
เดินยัดไปเดินยัดไปไม่ต้องกลัว
ไม่ได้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 
ยัดไปยัดไป
หลับกูอีก
ชิบหายเปิดคริสตินารักผิดทางหันมาเช็คเพื่อนพอดี
ตายเหรอวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซัมบ้าอยู่นี่ซัมบ้าอยู่นี่ซัมบ้าอยู่นี่ วับไปวับแล้ววับแล้วซัมบ้าวับแล้ว
บอกแล้วเจวิตเมื่อกี้ให้ยัดไปเลยไม่ต้องกลัว
ท็อก
เอารถฮอกมางี้
ระวังระวังระวังโนนนะระวังโนนหนึ่งตกนะ
กูหวานกูเลยเจอฮอกเนี่ย
มาติพร้อม
ขอฮิวหน่อยได้ไหมครับขอฮิวหน่อยไหมครับ
มันไม่ตก เราหลับโดนหลับชิบหายแล้วกูจะตกกูจะตก
ซัมบ้าข้างซัมบ้าข้าง
ลำบากตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยนาโนมันนาโน
ชิบหายแล้วมันตายหมดเลย
กูรีบกูตายกูรีบตายกูจะรีบไปทุบ
รีบตายรีบตายไป <laughs> มีติมีติมีติเดี๋ยวรวมฮะ ผมไม่มีใครมี
เมนติเหี้ยเจนไปเยอะ
ไม่มีใครมีด้วยไม่มีใครมีด้วย
ได้อยู่ได้อยู่
ลบสุดนะลบสุดนะลบสุด100% นะ ไม่เกิดอะไรขึ้นปล่อยนะปล่อยกูไปนะแล้วก็ไปจัดการคนอื่นซะ3 2 1เข้า
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
เอ๊ะทำไมกดจำไม่ไปวะ
เดเวสไอ้เหี้ย
ได้ไหมเราไปโหลดพอมีคนอยู่ไปโหลด
กินครับ
แม่งเอ้ย
เกมนี้ไปยืนนะเอาบอลไปยืนนะเอาบอล
บอลได้ปะ
บอลไวป่ะบอลไวก่อน
รู้เรื่อง
ยื้อ
เร็วรีบไปรีบไปรีบไปแล้วก็ไปหมุนหมุนดาต้ามันถ่วงเวลาอยู่ รอประตูเยอะๆ
<coughs> พวกนี้ฝึกบอลมาด้วยเอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยออกรถไอ้เห
เรียบร้อย โรท้อก็ออกพวก
ย
ซอมบ้า
โง่สีโง่
ซอมบ้ามันเดินมาแฮกเขาไอ้เหี้ย
โง่
โอ
ซอม้บ้าแม่งเสือกเดินมาแฮกเขาเดี๋ยวนี้มันจะไปยืนรถ
ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมไม่ใช่กู
<laughs>
ทำไมกูไม่ได้ Sharpshooter
แน่นอนครับน้องๆ suffer as I have ชีวิตปกป้องที่อะไรปกป้องอะไรปกป้องอะไรปกป้องอะไรกับปกป้องอะไรก่อนฮะปกป้องอะไรก่อนฮะแต่คนแรกเลยมึงอ่ะไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนนี่เหี้ย
นี่ไงนี่ไงที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหี้ยซับทั้งคู่heal มึงอยู่
<laughs>
<laughs>
눈 감고 pop pop 안 봐도 쳐 By one and two by two 내 손끝 툭 하나에 참 무너지는 중 가짜 쇼 지금 화려했지 Makes no sense you couldn't get a dollar out of me. 자 오늘 밤이야.